กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาในแนวสรุปแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมนะคะของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ เก้าสี่ นะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะสำหรับ เก้าสี่ นะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ ตามจนได้เนาะใครรูดหกก็ได้เฮนะทุกคนวันนี้ นะคะ เจ็ดสองนะคะหลุดนะคะ สามสองก็หลุดนะคะ แปดสองนะคะแอดมินก็เจาะไม่เข้านะคะ เจ็ดสองก็หลุดนะคะ สี่หกเข้านะคะ ตัวนี้ตัวชอบนะคะ หกหนึ่งหลุดนะคะ ใครหลุดหกก็เข้านะคะเนาะ เก้าแปดหลุดนะคะ สรุปแล้วมาเฉพาะกิจแล้วก็ปกตินะคะสำหรับใบน้อยของเรานะคะ ใบน้อยของเราสี่เก้าไม่มีนะคะ มีสี่หกนะคู่กันนะคะ มีสามสอง สี่หกสามสองนะคะ ตัวเจาะมีตัวเข้าไหมเนาะ ตัวเจาะ ตัวเจาะไม่มีเนาะ นะคะ ตัวเจาะไม่มีนะคะ มาตัวนี้เฉยๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ แนวทางของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยของเราก็จะมี หก หนึ่ง นะคะ จะเป็น สี่ สอง นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ แล้วก็จะเป็น เจ็ด ห้า นะคะ จะเป็น หนึ่ง เจ็ด นะคะ ศูนย์ เจ็ด นะคะ ก็จะเป็น ห้า สอง ศูนย์ สี่นะคะ ก็จะเป็น สอง เจ็ดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวของเราแอดมินให้เด่นไปที่ ศูนย์นะคะกับเจ็ดนะ เด่นศูนย์เด่นเจ็ดนะคะเด่นห้าก็เด่นเหมือนกันนะทุกคนนะเผื่อใครชอบห้านะคะเด่นศูนย์เด่นเจ็ดเด่นห้านะคะให้ไปสามตัวเลยนะคะแต่แอดมินจะรูดไปที่ศูนย์ละกันนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวแล้วก็ใบน้อยนะคะเผื่อใครชอบนะคะบางทีบางท่านนะคะอาจจะเข้ามาเอาใบน้อยนะคะบางท่านก็อาจจะตามตัวรูดนะคะเม็ดเดียวนะคะเนาะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า